มันก็ยังเป็นปัญหาโลกแตกอยู่ค่ะพี่น้อง ว่าหลายคนสงสัยว่าเป็นหยังเมียฝรั่งที่เป็นยูทูบเบอร์คือมีผัวหลายคนแท้ว่าซั่นว่าปะยายดาวสิมาไขข้อข้องใจในคลิปนี้จ้ะพี่น้องสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สุคนมื้อนี้มาพ้อกับยายดาวอีกแล้วจ้ากับช่องมาดามเมียฝรั่ง insweden เนาะค่ะเนาะอ่ามื้อนี้ก็คือยายดาวสิมาไขข้อสงสัยที่พี่น้องเฮาหลายคนเพิ่นเพิ่นสงสัยเนาะค่ะอ่าว่าเป็นหยังบรรดาเมียฝรั่งนี่คือเจ้าชู้แท้ว่าซั่นบรรดาเมียฝรั่งเป็นหยังจังมีผัวหลายคนแท้ว่าซั่นว่า อันเมียฝรั่งมีผัวหลายคนนี่ มันก็สิเป็นเรื่องปกติไปแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้อง อันนี้ <coughs> มันเป็นมันเป็นความคิดของยายดาวเด้อค่ะเด้ออ่ามันอาจสิบ่ถูกหรืออาจสิบ่ผิดก็ได้เพราะว่ามันเป็นความคิดของยายดาวเอง ถ้าพี่น้องคนใดมีความคิดเห็นแตกต่างจากยายดาวกะลองเข้ามาคอมเมนต์เบิ่งนะคะเด้อลองมาแชร์ความคิดเห็นกันนะคะ ว่าเอออาจสิบ่เป็นคือเจ้าเว้าหรืออาจสิบ่เป็นคือยายดาวว่าก็ได้เนาะค่ะเนาะก็ลองมาคุยกันจ้ะอันนี้ยายดาวลองเข้าไปส่องเบิ่งอ่ายายดาวลองเข้าไปส่องเบิ่งช่องใหญ่ของเพิ่นนะคะไปแอบเบิ่งช่องใหญ่เพิ่นอ่าไปแอบเบิ่งคอมเมนต์หลายคอมเมนต์เพิ่นก็ว่าทำไมอ่าเมียฝรั่งที่เป็นยูทูบเบอร์ทำไมมีผัวหลายคนทำไมต้องมีผัวหลายคนเห็นพูดกันหลายคนแล้วนะว่ามีมีสามีหลายคนว่าซั่นพี่น้อง อันนี้มันก็เป็นเรื่องเรื่องปกติของของเขาเจ้าไปแล้วล่ะเพราะว่าหยังก็สิมามีมื้อนี้ได้เนาะค่ะเนาะบ่แม่นว่าอ่าเป็นฝรั่งแล้วเฮาสิคัดลาดเอาเพิ่นโลดบ่แม่นเด้ค่ะพี่น้องเฮาก็ต้องมีการเบิ่งการทดลองทดสอบเนาะค่ะเนาะทดสอบการอยู่นำกัน การเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะพี่น้องถ้าบ่แม่นถ้าบ่โอเคเฮาก็บ่ตกลงปลงใจเป็นแฟนกันเนาะค่ะอืม หมักพีชเหลือจากคลิปที่แล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ตอนนี้ยายดาวขออนุญาตไม่เฮ็ดคลิปตอน ตอนค่ำตอนเดึกเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าร่างกายยายดาวมันพักผ่อนได้เต็มที่ อ่า <coughs> ความคิดยายดาวมันก็สิแตกฉานออกมานิดนึง <laughs> ถ้ายายดาวนอนเลยจนฮอดมื้ออื่นเช้ามันสิบ่ได้เฮ็ดคลิปจ้ะ มันต้องชนิดไฟลนก้นยายดาวต้องออกมาเฮ็ดจ้ะ อืม กรอบหวานพี่น้องจ้ะแช่ตู้เย็นจ้ะ <coughs> อืมทั้งหนาว <coughs> โทษค่ะ ยายดาวขออนุญาตห่มผ้าก่อนนะคะพี่น้องจ้ะ สีหนาวหนาวเย็นจ่อยๆในบ้าน ตอนนี้สวีเดนก็เริ่มหนาวแล้ว หนาวยามกะเช้าก็มืดค่ะ เสียงไมค์ดังกุกกักกุกกักบ่ขอโทษด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ คุ้มจักหน่อยกัน <coughs> โทษจ้ะ <coughs> ตอนนี้มันก็เช้าก็มืดแล้วเร็วนะพี่น้องเนาะ มืดมืด สิหกโมงเช้าแล้วก็ยังบ่แจ้งอยู่ อ่าว่าแล้วก็ยาวไปหม้องอื่นอีกละยายดาวเข้าไปแอบเบิ่งคอมเมนต์ช่องใหญ่ พี่น้องเฮานี่ล่ะถามเข้ามาว่า เป็นอีหยังพวกเมียฝรั่งคือมีผัวหลายคนแท้ว่าซั่นว่า สิบ่หลายคนจั่งใดพี่น้องเอ้ย เมียฝรั่งนี่ผ่านความเจ็บปวด เข็ดกับความรักเข็ดกับผู้ชายมาหลายแล้วจ้ะ บัดทีนี้ผู้ชายคนใหม่สิเข้ามาสิเข้ามาอ่า ต่อเติมในชีวิตเฮานี่ มันก็ต้องดีกว่าเก่าเนาะค่ะ เดี๋ยวนะคะเด้อยายดาวขออนุญาตเฮ็ดอันนี้ก่อน ยายดาวเล่นช่องยายดาวอยู่ดีๆบัดนี้ช่องผู้อื่นมันโผล่ขึ้นมานะคะ ต้องรีบไปปิดเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์เพิ่นค่ะ บัดที่นี่เนาะอ่า เพราะว่าเมียฝรั่ง ร้อยทั้งร้อยเพิ่นก็เข็ดกับชีวิตที่ผ่านๆมา การที่เฮาสิมีผู้ชายคนใหม่ เฮาก็ต้องเบิ่งให้ดี เพราะว่าเฮาย้านซ้ำรอยคือเก่านะคะ ก็ สิลองคบไปเรื่อยๆคบจนกว่าจะใช่เนาะค่ะเนาะ อืมเพราะว่าตอนนั้นที่เฮาคบนี่เว้าถึงตอนที่เฮาคบคบฝรั่งนี่ตอนเนี้ยตอนนั้นเฮายังบ่มีโตจริงค่ะพี่น้องเฮาก็ต้องคบเพื่อนะคะ สมมติว่าเฮาคบอยู่สองคนสามคนในเวลาเดียวกันนี่ก็บ่แม่นความผิดมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ คบไปคบไปนี่ติค่ะ ถามเลยค่ะว่า ผู้หญิงเฮาที่มาหาเอาผัวฝรั่งนี่ มาเพื่อหยังค่ะ มาเพื่ออาศัยการเงินเขา บาดนี้ ถ้าสมมติฝรั่งสามคนนี่การเงินคนใดคนหนึ่งดีเฮาก็ต้องเลือกไว้นะคะ ถ้าการเงินบ่ดีเฮาก็อย่าไปเลือกค่ะ ผู้หญิงไทยร้อยทั้งร้อยมาเอาผัวฝรั่งนี่ เรื่องความรักจะไม่ค่อยมีนะคะ เน้นนะคะ เรื่องความรักจะไม่ค่อยมี เบิ่งตายายดาวโลดจ้ะ เบิ่งโลดค่ะพี่น้องจ้า เฮามาเอาผัวฝรั่งนี่ เฮาก็คือว่า มาอาศัยเรื่องเงินเรื่องทองก็ว่าได้ ถ้าบ่แม่นเรื่องนี้ เฮาก็อยู่กันบ่ได้ค่ะ แม่นถึงว่าฝรั่งสิเฒ่าปานใด เฮาก็อยู่นำได้ ก็เพราะเงินตัวเดียวค่ะพี่น้องจ๋า นั่นล่ะค่ะ ก็บ่ต้องสงสัยเนาะค่ะเนาะว่าเป็นหยังเมียฝรั่งที่เป็นยูทูบเบอร์จังมีผัวหลายคนแท้ เพราะว่าประสบการณ์ของแต่ละคนก็สิผ่านมาคล้ายๆกัน บ่มีดอกค่ะว่าเจอผู้ชายฝรั่งคนแรกแล้วเอาโลด <laughs> อันนั้นคุณผิดหวังแน่นอนค่ะ กะคนแรกอาจสิเป็นฮักแท้ก็ได้ ผู้ชายอาจสิฮักเฮาแท้ ผู้หญิงก็อาจสิฮักผู้ชายแท้ แต่ว่าโดนไปเด้อค่ะบาดนี้ เกิดโดนไปอยู่นำกันไป มีแต่ความฮักซื่อๆเงินบ่มีเด้อค่ะ ฝรั่งนี่บ่ให้เงินเด้อค่ะ ฝรั่งสิบ่ให้เงินเลยถ้าฮักหลาย เฮ็ดจั่งใดก็ได้กับผู้หญิง เพราะว่าถือว่าฮักแล้วจั่งซี้นะคะ มีหยังก็กินนำกันอยู่นำกันไปจั่งซี้นะคะ แล้วก็ผู้หญิงในสภาพนี้ก็สิบ่ บ่มีโอกาสได้กลับบ้านกลับซอง บ่มีโอกาสได้ช่วยเหลือครอบครัว บ่มีโอกาสได้ช่วยพ่อแม่เนาะค่ะเนาะ บาดนี้บรรดาที่เพิ่น อ่า มีผัวหลายคนเนี่ยติตอนนั้นยังบ่เป็น อ่า คนที่แท้จริง บ่แม่นโตจริง เพิ่นก็ต้องเลือกไว้ คนใดการเงินดีเพิ่นก็เลือกไว้ คนเหล่านั้นชีวิตเพิ่นจะสบายในบั้นปลายชีวิตค่ะ เพราะว่าเพิ่นคิดถูก เพิ่นวางแผนชีวิตไปก่อนแล้วว่า เออ ถ้าเอาผู้ชายคนนี้ มีเงินมีทอง ก็อาจสิดูแลเฮาได้ ดูแลครอบครัวเฮาได้ ดูแลลูกเฮาได้จั่งซี้นะคะพี่น้อง กะนี่ล่ะค่ะยายดาวก็มาไขข้อสงสัยให้ฟังนะคะเด้อ อืม แต่โตยายดาวเองก็คือกัน ก่อนสิมาพ้อพ่อใหญ่นี่กะ รู้จักฝรั่งมาอยู่ สองสาม คนพุ่นนี่ค่ะ อืม เท่าที่คบๆกันกะมีอยู่สองคนพ่อใหญ่เป็นคนที่สามคือกัน คนแรกก็สิบ่ใช่ คนแรกเป็นคนอเมริกา ก็บ่ใช่อีกแหละ อันนั้นขี้เหนียว ขี้เหนียวหลายจน จนยายดาวบ่มีกะจิตกะใจให้ยายดาวก็เลยก็เลยบ่ได้สนใจติดต่ออีหยังนะคะ คนที่สองกับประเทศอังกฤษที่เว้าให้ฟังนั่นล่ะค่ะ ที่ว่าหนุ่มบิ๊กไบค์น่ะผมทองน่ะ อันนั้นก็ขี้เหนียวสุดยอดหนุ่มอังกฤษนะคะพี่น้องจ้า สุดท้ายแล้วมาพ้อพ่อใหญ่เป็นคนเดนมาร์ก พ่อใหญ่ก็ถือว่าโอเค เว้าเข้ากันเคมีตรงกัน แล้วก็พ่อใหญ่ก็ช่วยเหลือเรื่องการเงินดี สมัยนั้นลูกเฮายังบ่มา อยู่เมืองนอก ก็ได้พ่อใหญ่นี่แหละค่ะหนุนเรื่องอ่าค่าใช้จ่ายโรงเรียนลูก สมัยนั้น อ่าพี่กักกับน้องแก้มเนี่ยประมาณสิบขวบกับแปดขวบ ก็ได้เงินพ่อใหญ่นี่แหละค่ะช่วยเหลือไป ก็เลยเฮ็ดให้เฮานี่ อ่า ต้องยอมตัด ผู้ชายซุมนั้นออกก็ต้องเลือกผู้ใหญ่พ่อใหญ่นะคะ อืม อันนี้เว้าถึงตอนที่ว่ามาอยู่นำกันแล้วนะคะเนาะ ถึงตอนที่ว่าที่คบอยู่หั่นสามคนพร้อมพ่อใหญ่หนึ่งในหั่นน่ะ สองคนน่ะเพิ่นสิบ่ให้ความช่วยเหลือยายดาว แต่พ่อใหญ่ ส่งเงินให้ใช้สมัยยายดาวอยู่เมืองไทยพ่อใหญ่ก็ส่งเงินห่วงใย ขนาดไปเจอกันครั้งแรกแค่ แค่เดือนเดียว อยู่นำกันบ่ถึงอาทิตย์ พ่อใหญ่กลับมาบ้านพ่อใหญ่ก็ส่งเงิน ไปให้ ไปให้อยู่ให้กิน ย้านแต่เฮาบ่ได้อยู่ได้กินพ่อใหญ่นั่นน่ะส่งไปให้ ก็เลยตัดสินใจ หอบผ้าหอบผ่อนแล่นมาอยู่กับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ก็ไปรับเอามาดีดีค่ะพี่น้องจ๋า ก็นั่นล่ะค่ะ ก็เลยเป็นที่ไปที่มาว่า ทำไม เมียฝรั่งยูทูบเบอร์ทำไม มีสามีหลายคนจัง บางครั้ง เพิ่นอาจสิมาเล่าแบบหนึ่ง แต่คนฟังอาจจะไปตีความหมายอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ถ้าเว้าไปแล้วมันก็บ่บ่จบเป็นว่าเป็นหยังเขาถึงเลือกคบหลายคน มันแยกแยะหลายอย่าง รักเพื่อเลือกนะคะพี่น้องจ๋านึกออกบ่คะน้องนุ่ง ฟังพี่ดาวทันบ่คะ น้องนุ่งคนใดที่สิก้าวมาเอาผัวฝรั่งกะ นั่นล่ะค่ะก็คือ ประสบการณ์ยายดาวเอามาเว้าให้ฟังนะคะพี่ดาวเอามาเว้าให้ฟัง แต่ละคนก็ต่างประสบการณ์เนาะค่ะเนาะเมียฝรั่งเนาะพี่น้องอืมเบิ่งไปแล้วก็สิคล้ายๆกันล่ะค่ะ มาจากความเจ็บปวดทั้งนั้น มาจากความเจ็บปวดทั้งนั้นแล้วก็สิบ่ยอมหยุดดิอยู่ที่ผู้ชายคนแรกบ่ยอมหยุดนี่บ่แม่นเรื่องแบบนั้นเด้ค่ะ คือเลือกไปเรื่อยๆ เลือก คัดสรรไปเรื่อยๆนะคะบ่แม่นว่าเราสิไปใช้โตจนเปลืองตัวบ่แม่นเด้ค่ะพี่น้องจ๋าคบเราก็ต้องมีการวางโตคือกันกับฝรั่งว่าเราสิมีเทคนิคเบิ่งฝรั่งแนวใด ฝรั่งการเงินดีหรือฝรั่งการเงินบ่ดีเราก็เบิ่งให้เป็นนะคะจั่งซั้นเราเสียเปรียบอืมโชคดีหน่อยพ่อใหญ่เลาไปเมืองไทยเลาบ่มีผู้หญิงไทยเลาบ่เคยมีเมียไทยมาก่อน แต่เลาไปท่องเที่ยวเลาก็อาจสิมีอยู่ผู้หญิงไทยพาไปเที่ยว ไปเที่ยวเลาก็เว้าให้ฟังว่าอยู่นำกันแค่อ่าอาทิตย์เดียว <laughs> ก็ในเมื่อเขาไปนำเนาะค่ะเนาะเขาก็บ่มีทางเลือกที่ว่าสิกลับบ้านได้เพราะมันไปอยู่บนเกาะ ไปเที่ยวเกาะช้างเลาเว้าให้ฟัง แต่เลาก็อยู่นำผู้หญิงคนนั้นด้วยความเมตตาเลาก็บ่เคยเว้าเว้าเว้าร้ายถึงผู้หญิงคนนั้นเดะค่ะเลาก็เว้าดีๆของเลานี่ล่ะเลาก็ว่า เขาพาข้อยไปเที่ยวแล้วก็มีลูกข้อยไปนำอืมสมัยนั้นลูกชายเพิ่นก็มานำลูกชายเพิ่นก็ไปนำลูกชายเพิ่นก็เอาผู้สาวไปพ่อใหญ่ก็มีผู้สาวไปนะคะ ไปนำกัน แนวฝรั่งเนาะค่ะเนาะไปเมืองไทยครั้งแรกก็บ่รู้สิเฮ็ดจั่งใด <laughs> เลาอาจสิปิ๊งคนนั้นนะคะก็ได้ยินข่าวว่าอยู่กันอาทิตย์หนึ่งอยู่กันอยู่กันอาทิตย์หนึ่งแล้วพ่อใหญ่ก็กลับไปเที่ยวหม้องใหม่ก็ปล่อยผู้หญิงคนนั้นไป สงสัยผู้หญิงคนนั้นบ่ได้มักพ่อใหญ่จ้ะเพราะว่าหยังสภาพพ่อใหญ่น่ะเบิ่งครั้งแรกน่ะบ่สเปกผู้หญิงเลยพ่อใหญ่เลาเป็นแบบว่าเทิงเคราก็ยาวจั่งซี้น่ะคิ้วก็แดงยาวเคราก็ยาวแดงบ่โกนซี้นะคะ เป็นผู้หญิงคนใดเห็นก็อาจสิบ่มักอาจจะดูบ่มีเสน่ห์ยายดาวเห็นพ่อใหญ่ครั้งแรกก็ยังว่าอ้าวมามาคือโจรแท้ซั้นดอกว่าพ่อใหญ่มาคือโจรแท้ซั้นดอกว่าก็เลยเอาไปเอามาก็เลยได้ผัวโจร <laughs> โจรเฒ่าค่ะ เอาละค่ะพี่น้องจ๋ามาฟังยายดาวแล้วยายดาวไขปัญหาให้ฟังเนาะค่ะเนาะว่าเป็นหยังเมียฝรั่งยูทูบเบอร์ถึงมีผัวหลายคนแต่ฟังแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายดาวในเด้อจ้า สวัสดีจ้า